L-Carnitine ยี่ห้อไหนดีที่สุด วันนี้ยูกะจะมารีวิว L-Carnitine ยี่ห้อไหนดีที่สุดค่ะ L-Carnitine ทำหน้าที่เผาผลาญไขมัน เปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงาน อีกทั้งนะคะยังมีบทบาทสำคัญต่อกระบวนการสลายกรดไขมันในร่างกายอีกด้วยค่ะ มีส่วนช่วยในการควบคุมน้ำหนัก ลดมวลไขมัน เพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และลดความเหนื่อยล้าค่ะสำหรับใครที่ต้องการควบคุมน้ำหนักหรือลดน้ำหนัก ถือว่าเหมาะมากเลยค่ะ หากทานควบคู่กับการออกกำลังกาย ซึ่งในวันนี้ยูกะจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอลคาร์นิทีน ยี่ห้อไหนดีที่สุดบ้าง ไปดูรีวิวกันได้เลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง L-Carnitine จาก ไบโอแคป ในหนึ่งขวดบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลของเขาจะมี แอลคาร์นิทีน L-Tartrate สามร้อย มิลลิกรัมค่ะ อันดับที่สอง L-Carnitine จาก เจนนี่ ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ซึ่งในหนึ่งแคปซูลจะมี แอลคาร์นิทีน L-Tartrate สี่ร้อยสิบเก้า มิลลิกรัม พร้อมกับวิตามินซีอีก ยี่สิบ มิลลิกรัมค่ะ และสุดท้าย อันดับที่สาม L-Carnitine จาก The Nature ในหนึ่งขวดจะบรรจุทั้งหมด สามสิบ แคปซูล ในหนึ่งแคปซูลของเขาจะมี แอลคาร์นิทีน L-Tartrate สามร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับ L-Carnitine ที่ยูกะได้รวบรวมมารีวิวให้ทุกคนในวันนี้ ต้องบอกเลยว่าทั้งสามแบรนด์มีมาตรฐานและปลอดภัยแน่นอนค่ะ เพราะเขามีอย.รับรองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ถ้าใครสนใจผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอลคาร์นิทีน ของแบรนด์ไหนก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยค่ะ